นะคะตอนนี้
คือเนื้อหาอกอกหักนี่เกี่ยวกับอะไรคะ
อกหักอันนี้เป็นเพลง จริงๆมันเป็นเป็นเพลงรักที่เรียกว่าเป็นความเสียสละค่ะ เพราะว่าคือ ชื่อเพลงเนาะชื่อเพลงเสียใจคนเดียวก็พอเหมือนกับว่าเป็นรักสามเศร้างี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสมมติว่าอีกคนนึงเขาเลือกที่จะไปอะไรเงี้ยเราก็เราก็เลยคิดว่ามันมีสามแต่ว่าก็ให้สองคนไปมีความสุขแล้วก็เราเสียใจคนเดียวก็พอดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้มาจาก inner อะไรหรือเปล่า
<laughs> ก็จริงๆจริงๆเป็น โรสคิดว่าความรักมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละเพราะว่า ถ้าเขาไม่รักเนาะเราจะไปรั้งไว้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ
เพลงนี้ใช้เวลาแต่งนานไหมคะ
ก็จริงๆก็ brief กับทีมเพลงที่น้องๆที่ช่วยกันเขียนเขียนเพลงอะนะคะก็ไม่นานไม่นานเลยค่ะประมาณแบบ ประมาณสองเดือนประมาณเดือนสองเดือนประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ชอบมากค่ะ
แล้วเวลาร้องล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เวลาร้องเพลงนี้เนี่ยยากที่สุดในชีวิตโรสเลยนะคะ ยากแบบยากจริงๆเพราะว่าโรสอะ brief brief ทางทีมไว้ว่า โรสรู้สึกว่าโรสได้เพลงที่ ร้องปกติมา เยอะแล้วเรารู้สึกว่า สมัยเนี้ยมันต้องเป็นเพลงที่แบบท้าทายนิดนึงมันต้องร้องยากเพราะพอพอร้องยากเนี่ยคนจะ challenge เรารู้สึกอยาก challenge ตัวเองด้วยก็เลย
มันยากยังไงคะร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
นิดเดียวนิดเดียว
<coughs> โอเค มันร้องว่า ถ้าไม่รักกันแล้วไม่เห็นต้องทนเลยถ้ารักเขาไปแล้วเธอเลือกเขาได้เลยเธอคงทรมานเพราะรักคนอื่นฉันก็ไม่อยากทำใช้แค่เลือกไปเลยตามหัวใจประมาณนี้ค่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยมีช่องให้หายใจเท่าไหร่ค่ะ
คนดูหายใจไม่ทันนะคะพี่
<laughs> จริงค่ะเพราะว่าตอนที่เข้าห้องอัดก็อันนี้ก็นานสุดเหมือนกันค่ะนานมากๆยืนจนแบบ ขาจะเปื่อยแล้วค่ะแต่ว่าก็ก็ดีใจเพราะว่ามันออกมาค่อนข้างตรงตรงกับที่ใจโรสอยากได้ค่ะ
เพลงนี้นี่หลังก่อนก่อนหน้านี้ออกมานานแค่ไหนแล้วถึงจะมาออกเพลง
โอ้โห ก่อนหน้านี้คือส่วนใหญ่อะโรสจะเป็นพอตั้งแต่ออกมาจากค่ายใช่ไหมคะโรสก็จะมีเพลงจะเป็นเพลงละครซะส่วนใหญ่หรือว่าใครที่อยากให้ไป featuring อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าก็เลย ค่อนข้างนานทีเดียวเนาะก็เกินเกินปีค่ะนานค่ะ
ทำไมตัดสินใจออกจากค่ายแล้วมาทำเองคะ
ทำไมตัดสินใจออกจากค่ายจริงๆเรารู้สึกว่ามันน่าจะถึงมันน่าจะถึงช่วงที่เราอิ่มตัวด้วยนะคะก็เรารู้สึกว่าเราอยากอยากจะลอง ลอง มาทำเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ที่ตรงกับ ตัวเรามากกว่าด้วยค่ะก็เลยออกมาค่ะ
มีอิสระในการจะ
เออออกมาเหมือนมันมีอิสระมากขึ้น
ทำเพลง
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เวลาที่พูดคุยอะไรคือมันมันก็ต่างกันเนาะเวลาที่เราอยู่ค่ายใหญ่มันก็จะมีความแบบ ง่ายในหลายๆเรื่องด้วยความที่เออมี back มีสปอนเซอร์มีอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคราวนี้เราออกมาทำเองก็ ยากค่อนข้างยากทีเดียว เพราะว่าเราก็ต้องมามาเริ่มเรียนรู้ทุกอย่างใหม่ แล้วก็โชคดีที่เรามีทีมที่ดีนะคะ <laughs> มี
ทีมนี่คือใครคะ
มี
อันนี้คือหวานใจหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ <laughs> เรามีทีมที่ดี
เขาเขาเขาช่วยเรายังไงบ้างคะ
เขาก็จริงๆก็เหมือนเหมือนช่วยมันก็เหมือนคุยกันมาแหละค่ะว่าอุ้ยว่าว่าเราโตแล้วเนาะแล้วเราก็อยากจะอยากจะทำอะไรให้มันให้มันค่อนข้างตรงใจแล้วเขาก็ช่วยดูทุกอย่าง คือไม่ใช่ว่าเขาแบบมีประสบการณ์เยอะนะ เหมือนเหมือนกับว่าเราก็เริ่มด้วยกันทั้งหมดแบบว่าไหนลองดูซิว่าตรงนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าเขาก็จะเป็นคนที่ดูเกือบทุกอย่าง เหมือนเรียกว่าเป็นเหลือแค่ขาดแค่ร้องเพลงแล้วอะค่ะ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเพลงของเขาแล้วนะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมพวกแบบการถ่ายทำทุกอย่างแบบว่าเลือกทีมงานมาถ่ายอะไรเงี้ย คือ เอ็ม วี อะไรเงี้ย ก็คือเขาจะเป็นคนที่ช่วยดูกันมาตั้งแต่ต้นทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ก็ให้เครดิตด้วยค่ะ
ใช้งบตัวเองไปเท่าไหร่คะในการทำเพลงของตัวเองเนี่ย
ก็ก็หลายแสนอยู่ค่ะ เราก็เราก็พยายามที่จะเอ่อเรียนรู้เนาะพยายามควบคุมงบประมาณของเราไม่ให้แบบว่ามันเยอะแยะเกินไปแต่ว่าก็ก็ประมาณนึงค่ะ ซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ซึ้งว่า โอเค อัลบั้มหน้าหรือว่าเพลงหน้ามันจะมันจะน่าจะเป็นอะไรที่โฟลว์กว่านี้ค่ะ
กลัวไหมคะ กลัวไหมว่าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
อ่ะคุณมายืนด้วยกันเลยไหมคะผมรู้สึกว่า
เพราะว่าตอนนี้มัน ไม่ช่วยช่วยช่วย
สนุกมากเลย
เพราะว่าเพราะว่าพี่พี่สื่อเขานั่งเขาเหนื่อยแล้ว
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
วันนี้เขาทำงานวันหยุดก็เลยช่วยเขาทำงานนิดนึง
อ๋อขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่อุตส่าห์มาด้วยนะคะ เออก็คือ
กลัวไหมคะว่าเราออกมาทำเองเราไม่ได้อยู่ค่ายใหญ่แล้วลงเงินของตัวเองไปหมดเลยเนี่ยแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ
อืม กลัวไหม ถ้าพูดตรงๆตอนเนี้ยไม่กลัวเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำเพลงเพื่อที่ คือโรสอะเป็นนักร้องที่ชอบร้องเพลงจริง ๆ นะ ชอบร้องเพลงแบบจริง ๆ เลยอะต่อให้
มีความสุขกับการร้องเพลง
ใช่ค่ะ ต่อให้มีคนฟังห้าคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเราชอบร้องเพลง หรือต่อให้บางทีร้องให้ตัวเองฟังคนเดียวเราก็ชอบ เพราะฉะนั้นการที่ได้มีเพลงใหม่อะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเราเหมือนได้เริ่มได้เริ่มมากลับมาเป็นนักร้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรารู้สึกว่าการการที่เราการที่เราแบบมีคน
ได้คนที่รอรอฟังอยู่ด้วย
คือ ใช่ใช่มันมีคนที่รอซึ่งโรสอะคือปกติแล้วโรสไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่าตอนที่ตอนแรกที่ออกเพลงมาอย่างเงี้ยก็จะมีพวกแบบเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินอะไรเงี้ยในวงการหลายๆคนก็เข้ามาบอกว่า อุ้ยรอมานานมากเลยแบบดีใจที่ได้ฟังเสียงโรสอีกครั้งหนึ่งมันเลยทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยขอบคุณมากเลยเราเราไม่เคยรู้เลยว่ามันยังมีคนที่แบบว่าอยากจะได้ยินเสียงของเราอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
พอการกลับมาของเราแล้วทุกคนดีต้อนรับหมดเลยพี่โรสรู้สึกปลาบปลื้มมาก
ออกออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะออก
ดีใจวันแรกที่วันแรกที่เพลงออกอะตอนแรกแบบเนี่ยเขาก็ถามว่าแบบว่าตื่นเต้นไหมอะไรเงี้ยคือมันออก สิบเอ็ดโมงใช่ไหมคะเราก็แบบว่านั่งตื่นเต้นไหมแล้วเราก็แบบใครไปไปแอบดูใน Facebook โรสได้คือ <laughs> เขาก็แบบเออตื่นเต้นมาเราก็แบบตอนแรกเราก็แบบดีใจแล้วอีกแป๊บนึงก็อยู่ๆก็ร้องไห้ออกมา <laughs> เหมือนมันแบบเหมือนมันแบบ
ซึ้งซึ้ง
ใช่มันมันตื้นตันเนาะที่เราแบบเออรอมานานอะไรเงี้ยเนี่ยพูดก็จะร้องไห้อีกแล้วค่ะ ค่ะแต่ว่าดีใจมากจริงๆค่ะมันเป็นเพลงที่โรสรู้สึกว่าโรสอะตัวโรสเองอะฟังเพลงเนี้ยวนได้ทั้งวันโรสไม่เบื่อเลยค่ะ
ฟังไปเป็น <laughs> เป็นหลายหลาย
เห็นว่าฟัง
ดีใจใช่
เห็นว่าฟังตั้งแต่ตีสี่จนมานานนี้เลย
ใช่ค่ะฟังตลอดเลยค่ะแล้วก็เปิดวนๆนะคะเพิ่มยอดวิวให้ตัวเองด้วยค่ะ
สำหรับเพลงใหม่นี่จะทำเป็นอัลบั้มหรือว่าเป็นปล่อยเป็นซิงเกิลไปเรื่อย
เป็นเพลงรัก
คิดว่าคิดว่าจะปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่าน่าจะครบสักอาจจะหกเพลงอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะทำเป็น อี พี รวม ค่ะ เผื่อที่จะได้มีต่อยอดไปอาจจะมีคอนเสิร์ตไหมในปีถัดไปอะไรเงี้ยค่ะ
มีจริงใช่ไหมพี่โรสคิดไหมมีแบบ
อยากจะมีใช่ค่ะคิดคิดอยากจะมีคอนเสิร์ตเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวมา โอ้นานมากแล้วค่ะจนจำไม่ได้ตั้งแต่ผมยาวแล้วอะค่ะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
<laughs> สปอนเซอร์สามารถเข้าได้เลยในตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวฉันเป็น organize ให้
<laughs> ครับผม
สำหรับใครอยากแบบว่าได้ยินเสียงโรสอีกครั้งก็คือมาได้เลย
ใช่ใครที่แบบว่ารอ support อยู่นะเพราะว่าโรสอะเพิ่งรู้ตัวตอนตอนโตมาเนี่ยว่าว่าแฟนคลับโรสอะเยอะแต่ว่าเป็น introvert คือพอแบบพักหลังใช่ไหมคะเขาจะเล่น TikTok กันใช่ไหมไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะชอบมีคนผ่านเข้ามาแล้วแบบว่าโอ้โห พี่โรสไม่ได้เจอนานมากเลยตำนานที่ยังมีลมหายใจอะไรเงี้ย แล้วก็ยังไม่ตายแต่ว่าเอออาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะคือเราเพิ่งรู้ว่าคนที่ชอบเพลงโรสอะเขาชอบจริงๆแต่เขาไม่บอกใครเลยแม้แต่เพื่อนเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าชอบจนกระทั่งแบบว่าสมมติว่าเจอกันที่ไลฟ์อะไรเงี้ยก็จะแบบอ้าวแกก็ชอบเหมือนกันเหรออะไรเงี้ยก็เลยแบบอ๋อรบกวนช่วยออกมาแสดงตัวให้โรสได้รับทราบหน่อยนะคะไม่ต้องเก็บก็ได้ค่ะ
เอาฝากฝากฝากผลงานฝากช่องทางให้ติดตามหน่อยค่
ฝากผลงานเลยค่ะ
โอเคค่ะก็เพลงเสียใจคนเดียวก็พอนะคะยังไงทุกคนร่วมเสียใจไปกับโรสได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามอยากจะ
ะ
support นะคะก็จะมีช่องทางโซเชียลทุกทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok Facebook นะคะแล้วก็ YouTube นะคะแล้วก็สามารถช่วยเพิ่มยอดวิวให้เพลงเสียใจคนเดียวก็พอได้ทุกๆวันเลยนะคะวันละ สองสามพัน รอบก็พอนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะ insert ก่อนนะคะ
ขอบคุณพี่ทุกคนมากนะคะ
เดี๋ยวค่ะมองกล้องค่ะมองกล้อง
ได้ค่ะ